อยู่กับช่องติดเกมอีกเช่นเคย สวัสดีคนดูหน่อยสิ สวัสดีคนดูหน่อย อัดแล้ว อัดแล้ว Thanks for the memories. แตง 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 สวัสดี สวัสดีคนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เย็นอะไร ใครวะ ใครวะ เอาไงครับ ออกนะครับ ผมอัดคลิปครับ ปาไปเถอะ หาห้องคนเดียวก่อน <laughs> เป็นการทำร้ายมากเลยอะ Oh no ขี่คอ ยอม เอา บัก เอา เฮ้ย บัก ยอม อ้าว ลืมเอาปืน มีกันดองหลายตัว แอง โอ้ ผมถือถังน้ำมัน แต่มันมีคำว่าอีทได้ยังไง ก็ถือได้ปกติ ช่างมัน แตง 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 แต แตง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  แตงแตงแตง แตงแตงแตง แตงแตง แตงแตงแตง น้ำเหี่ย น้ำเหี่ยโคตรไวเลย โคตรไวเลยโคตรไวเลย โอ้เสียงเป็นไร เสียงเป็นไรก่อน เปิดฝาออก ปึ๊บ จึ๊บ โดดแบบโคตรเท่โคตรระเบิด อึ๊บ เอาของไปให้มันหนักหัวเอ้ยหนักรถเด้อ เกือบแล้ว เฮ้ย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  วิ เกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่รู้เลย น้ำโอ้โห5 ลิตรเหลือ 3.1 ปึ้ง เอาน้ำ ไปเอาอันนี้ก่อน แล้วทำไมไม่ขับรถไปให้มันจบจบ เอารถตู้ปะล่ะ เอารถตู้ปะล่ะ แตง แตงแตงแตง เอ้ยหมดแรงจะวิ่ง แตง แตงแตงแตง คลิปนี้ไม่ได้ฟังเดอะโจ๊กนะคะ เอ้ยมีใครที่ดูคลิปนี้แบบ มีใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้จักโจ๊เตอร์กับท่าน ประธานโจ๊เตอร์บ้าง เดอะโกเรดิโออ่ะ มีใครรู้จักท่านประธานโจ๊เตอร์ไหม ลองไปทานพี่แจ็คลองไปทาน แต่ถ้าเอามาเทียบกับเราน่าจะไม่ใช่พี่แจ็คนะ น่าจะเป็นอาเอ๊ะไม่ใช่อา ลุงแจ็ค ถ้าลุงแจ็คมาเห็นคลิปนี้น่าจะแบบ ตลกน่าดูเลย ฮ่าฮ่าฮ่าตลกจังเลย ตลกกับผีนะสิ นี่มันรายการผีมันจะตลกได้ยังไง อุ้ย ไปตัวเอง เป็นบ้า แตง แตงแตงแตง แตง แตงแตงแตง เอ้ย โทรศัพท์เกมไม่มีเสียงเลยอะ เสียงก็เปิดแล้วนะ นี่ เสียง ได้ใจมากเลย เอาติดอะไรวะ ติดอะไรวะทำไมถอยรถไม่ได้ อุ้ย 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 ของเยอะเกิน เฮ้ย อุ้ย หาย โอ้ยท่านประธานโจเตอร์ช่วยหน่อย อะไรวะ ที่เล่นอยู่ไอ้น้อง ไอ้ชกุลที่มันมากวงสติงในคลิป ถ่ายละคร ที่จริงมันมีคลิปเบื้องหลังอยู่เพียบเลยแต่ว่าเราลบหมดแล้ว โอ้ย กูจะรู้ตัวว่า หรือสักที มันมีอีกอันนึงไม่ใช่ หมดแล้วนี่ นี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เฮ้ย มีใครเคยรู้จักท่านประธานโจเตอร์บ้างไหม โอ้โหหลุดออกมาเป็นแผ่น ท่านประธานโจเตอร์ที่ ท่านประธานหลับก่อนเพื่อนเลย ไม่ต่างจากเดิม ถอยรถไม่ได้ รถ หนัก โอ้ยโอ้ยมันกินคอคอย ไอ้หยังอีกล่ะบัดที่นี่ เอา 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 เอาสิเอาล้อไปใส่ บักกันนี่แหม เอาใส่ เออ ไม่เอาไปแล้วเครื่องยนต์เนี่ย เอาแล้วล้อเป็นไรอีก ล้อมา เออ <laughs> ก็ตายแล้ว เอ้ย เว้ย
ไต้หวัน
ถ่ายคลิป เออ ได้แล้ว ได้แล้ว เออ ก็จะขับได้ กินเวลาเป็น 10 นาที <laughs> บอกเลย ปิดประตูด้วยเพื่อน เดี๋ยวตำ ไป พุ่งสุดแรง เออ ตำไปทีนึง ไปกันต่อฮะ กว่าจะได้ออกรถ <laughs> เกือบตาย แล้วไม่พิมพ์อะไรไว้ ไม่พิมพ์อะไรด้วย ยังไม่ได้ขึ้นรถก็ไม่บอกเลย เบรก เบรก เบรกเผื่อ เอ้ย กำลังจะพูดว่าเบรกเผื่อเจอบ้าน แล้วเจอพอดี ตำ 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 ตำเลย ปึ้ม ดึงเบรกมือ และคำว่าอีทถึงไม่ได้ถืออะไรมันก็ยังติดอยู่ เอาเฮ้ย ว้าย เครื่องบินตก เอา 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 ไอ้ จะทำอะไรอีกล่ะ ร้านขายของฮะ อุ้ยขายได้ตั้ง5 เหรียญเนี่ย ถอดเครื่องยนต์มาขายฮะ เอ้ยนี่มันน้ำมันนี่นะ ขายกี่บาทครับ มี59โอ้ ไม่เต็มถังแถมยังจะขายแพงอีก อุ้ย AK ไหนดูดิกี่บาท อุ้ย125เฮ้ย ไหนดูอันนี้ดิ ขายเท่าไหร่อ่ะ เออ ถ้าหยิบออกไปเลยอ่ะ เอ๊ะ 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 อะไร ไอ โอ้เสียง อะไรเนี่ย ลุงผมไม่ได้ทำอะไรเลย อย่ายิงผมนะ อุ้ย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  ไอ้กอน ลุงไม่ลุงมัน ลุงแค่ทำคนที่ขโมย เองไป ขโมยเพื่อ เอาตายอีกแล้วเวรกรรมโอ้ อยากเสีย การชุบชีวิตฟรีมากเลยนะครับ โอ้ยโอ้ย ก็ให้อยู่ดีๆไม่ได้เลย โอ้ย จะกลับรถ โอ้ย ไม่ได้ขโมย ข้อยบ่ได้ขโมย เพื่อนข้อยมันขโมย โอ้ย สเปก สเปก โอ้ย จะกลับแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว โอ้ ไม่เล่นแล้ว ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดติดตาม เอ้า มันเข้าทาง มันก็ตามได้ไงเนี่ย มันตายแล้วไม่ใช่อ่ะ โอ้โห แล้วก็ไปขโมย AK มันทำไม อยู่รถตัวเองแล้ว ไม่ต้องมายุ่งแล้ว พอแล้ว โอ้ รถ รถ มุ่งสู่ 5,000 จริงปะเนี่ย มุ่งสู่ 5,000 หรือมุ่งสู่ 500 เนี่ย เอาขับผิดทาง โอ้ย อืด อืด รถอืด โอ้ รถอืด อืด จะขาดใจตายแล้ว รถอืดเกิน ลุงอย่าทำ โอ้ย ตายอีกแล้ว โอ้ ออกเลย ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดติดตามด้วย นี่เบื้องหลัง อันนี้เป็นคลิปเบื้องหลัง เบื้องหลังการมุ่งสู่ 5,000 5,000 อะไรวะ 5,000 เมตร A dusty trip